เราเหลือบเห็นรถ Dairy Home มาหน้าบ้านครับ เราเห็นแล้วเมื่อกี้ครับรถเหมือนจะเลยไปครับ นี่ครับเวลา Dairy Home เขามาส่งมาครับนี่สวัสดีครับคุณพี่ครับเขามารถอย่างนี้เลยนะนี่ เป็นไงครับวันนี้ใครที่สั่งผลิตภัณฑ์ไว้เป็นไงครับ รอรับได้เลย
รอรับไปเลย
เดี๋ยวเราส่งกัน
เพราะว่าสต็อกเรามาแล้ว
สต็อกมาแล้วนะครับผมนี่ครับผม ครับ จากฟาร์มแท้ๆเลยนะครับวันนี้น้องเฟี้ยทอยู่รับของเองด้วยนะโอโย โอโยนะครับนี่นะ วัน
ราชสีมา
นครราชสีมานะครับนี่ครับ วันนี้พี่เฟี้ยทรับของหน้าบ้านนะครับผม พอพี่เฟี้ยทรับผม <laughs> นี่ครับผมนี่ครับ จากป้าจ๋านะครับผมโยเกิร์ต
เนื้อกับนมเหรอคะ
โอ้ไหวไหมครับโอ้หนักครับน้องเฟี้ยทครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวมีนมอัดเม็ดอีก
ยังมีนมแบบนี้อีกนะ อ๋อครับผม
มีเนื้อกับนม
ป้าจ๋าส่งอะไรมาครับผม
เนื้อกับนมเอาอีก
นี่ครับ ไปรีวิวกันข้างใน
นี่คุณเฟียส
นะฝากคุณพี่ยกให้ข้างในเลยดีกว่าครับคุณพี่
โอ้เยอะเกิน
นะ นี่เขามาแบบรถห้องเย็นเลยนะนี่ดู ถ้าสั่ง Dairy Home ที่ภูเก็ตเนี่ยก็คือแบบนี่ได้อย่างนี้เลยเขามีตัวแทนจำหน่ายอยู่ที่นี่นะ นี่ครับบรรยากาศหน้าหมู่บ้านเรานะครับนี่รถฟาร์มมาส่งนี่เห็นไหม รถฟาร์มมาเองนะครับครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่บ่าวขอบคุณครับขอบคุณครับเรียบร้อยนะฮะวันนี้เราก็ Dairy Home มาส่งเรียบร้อย
โอเคค่ะแล้วก็ตอนนี้เราก็ได้ของมาแล้
แล้วก็ เรามาดูกันว่าป้าจ๋าส่งอะไรมาให้บ้างนะครับจาก
ว
Dairy Home นะครับ
ใช่
มาชมกันเลยครับผม
ถุงแรกนะคะ
ถุงแรกนี่เลย
นี่เป็นนมแบบนี้เขาบอกว่านมแบบนี้หากินยากมาก
โอ้โหนี่
นี่ไง
นมเป็นแกลลอนใครที่อยากจะทานนมแบบนี้นะ
แบบ นี่
สั่งได้
สั่งได้อันนี้บอกเลยนะว่า บอกเลยว่าอันนี้นะคะเคยไปดูใน YouTube มาเขาบอกว่านมพวกนี้นมของ Dairy Home หากินยากมากนะคะ
เพราะว่าเป็นนมออร์แกนิกนะครับ
ใช่แล้วก็แบบหมดไวนะคะ
1,200 มิลลิลิตรนะครับผม
ใช่แล้ว
โอเคครับวางไปก่อนครับนี่รสสตรอเบอรี่
อันนี้รสสตรอเบอรี่นะคะ
รสต่อไป
รสต่อไปรสโปรด
รสบิซูบิชิ
ไม่ใช่ นี่นะคะเป็นนี่
รส ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
และนี่ดูข้างล่างดำๆนี่ช็อกโกแลตจริงๆนะ
นี่เป็นไงล่ะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
นี่ไง แล้วข้างบนนี่นม
เป็นนมนะคะอันนี้เป็นรสที่น้องเฟียชอบกินมากนะคะช็อกโกแลตอร่อย
โอเคนมออร์แกนิกครับผมรสต่อไปครับเพื่อไม่ให้คลิปเรายืดยาวนะฮะ
รสต่อไป อันนี้รสนี้นี่แหละที่เขาบอกว่าหากินยากนะคะเป็น butter นะคะ
หันมา โอ้รส butter
ใช่
รสแท็กเตอร์ รส butter นะครับนี่
butter รสเนยนะคะแล้วก็มีแบบเป็น
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะน้ำผึ้ง
เพิ่งโอเคครับใครอยากจะทานสั่งมานะฮะโอเคครับผมนมออร์แกนิกนะครับต้องรอรอบด้วยนี่มีอะไรอีกอันต่อไปเป็น
butter กับน้ำผึ้งนะคะ ใช่ อันนี้เป็นโยเกิร์ต
หูโยเกิร์ต Dairy Home นี่หากินยากมากนะซื้อตามร้านทั่วไปไม่ค่อยมี
นี่
นี่ครับ
นี่ค่ะ
นมโยเกิร์ต Dairy Home นะผลิตจากนมแท้ๆนะครับ
โยเกิ ร์ต
รสบลูเบอรี่
แล้วก็เป็นมีฮาลาลด้วยนะ
ฮาลาลนะครับนี่ นะฮะมีฮาลาลนะพี่น้องมุสลิมทานได้นะครับอันต่อไปครับผม
อ่ะ ใช่ ต่อไป เป็นรสสตรอเบอรี่ค่ะ
ป้าจ๋าส่งสตรอเบอรี่มาให้พ่อทานครับอันนี้คุณพ่อชอบมากรสสตรอเบอรี่นะครับผม นี่โอเคนะ
เขาแล้วบอกเลยนะว่าในนี้คือมันเป็นเนื้อแบบเนื้อสตรอเบอรี่แท้ๆเลยนะ
เนื้อสตรอเบอรี่นะ
และอีกอันนึงนะคะนั่นก็คือทาดา
ตะดามอุ้ยนี่ของโปรดคุณพ่อเลยอันนี้จะบอก
เนื้อสันนอกนิวซีแลนด์เลยนะ
นี่ครับนี่จะบอกให้นี่ของที่ฟาร์มนะฮะเป็นไงอันนี้โอ้โหของโปรดคุณพ่อครับ
ของโปรดน้องเฟียสเหมือนกัน
อันนี้ของโปรดกันเลยครับของโปรดทางบ้านนะครับเนื้อ
เนื้อโคขุ
โคขุนอร่อยแน่ชัวร์มีอะไรอีกครับผมอันต่อไป
มีอีก
ครับผม
อู้ยเย็น
อันนี้ครับ
ซี่โครงอ่อนหมักสมุนไพร
ซี่โครงอ่อนหมักสมุนไพรอันนี้อร่อยมากนะครับอร่อยมากครับ
ได้มา 2 อันนะคะ
นี่ครับเป็นช่วงเก็บกักตัวของเราที่เราจะไม่อดนะครับผม
เย้
แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นนมอัดเม็ด Dairy Home วันนี้ขอบคุณ
เม็ด
Dairy Home และขอบคุณลุงวุฒิ
ด้วยนะคะที่
ขอบคุณป้าจ๋าครับ
ป้าจ๋านะคะ
ที่ส่งผลิตภัณฑ์อร่อยๆมาให้เราได้ทานขาดไม่ได้เลยนี่เลย
นมอัด
นมอัดเม็ด Dairy Home ส่งมาจากฟาร์มโดยรถฟาร์มแท้ๆไม่เชื่อดูกันตามคลิปเลยครับพี่เฟียสโยกโบกมือ bye bye อยู่เมื่อกี้นะครับ <laughs> วันนี้เราก็ลาไปก่อนด้วยคลิปสั้นๆจาก
เดี๋ยว
Dairy Home ตัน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 
เย
ครับอ๋อครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับน้องเฟี้ยทด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ
อันนี้เป็นนมที่
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ครับ